สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ หนึ่งถึงสิบสอง หรือชื่อย่อ สสว เป็นหน่วยงานบริหารราชการส่วนกลางที่มีที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคจำนวน สิบสอง แห่งทั่วประเทศ ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ สิบ จังหวัดเชียงใหม่ มีอำนาจหน้าที่ หนึ่ง วิเคราะห์ วิจัย พัฒนาทางวิชาการ การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้สอดคล้องกับพื้นที่และกลุ่มเป้าหมาย สอง ส่งเสริมและสนับสนุนงานด้านวิชาการ องค์ความรู้ ข้อมูลสารสนเทศ ให้คำปรึกษาแนะนำแก่หน่วยงานบริการทุกกลุ่มเป้าหมาย ในพื้นที่ให้บริการในความรับผิดชอบของกระทรวง รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรภาคเอกชน และประชาชน สาม ศึกษาวิเคราะห์สถานการณ์และสภาพแวดล้อม เพื่อคาดการณ์แนวโน้มของสถานการณ์ทางสังคมและผลกระทบ รวมทั้งให้ข้อเสนอแนะการพัฒนาสังคม และจัดทำยุทธศาสตร์ในพื้นที่กลุ่มจังหวัด สี่ เป็นศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ ด้านการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในพื้นที่กลุ่มจังหวัด ห้า เป็นศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสังคมและจัดสวัสดิการสังคม ในระดับพื้นที่กลุ่มจังหวัด หก สนับสนุนการนิเทศงาน ติดตามประเมินผลการดำเนินงานเชิงวิชาการ ตามนโยบายและภารกิจของกระทรวงในพื้นที่กลุ่มจังหวัด และ เจ็ด ให้ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือที่ได้รับมอบหมาย มีพื้นที่ความรับผิดชอบใน แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน ประกอบด้วย จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา แพร่ และจังหวัดน่าน ครอบคลุมพื้นที่จำนวนทั้งสิ้น แปดหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร โดยมีพื้นที่ติดแนวพรมแดนประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ในพื้นที่ ห้า จังหวัด มีเขตการปกครองจำนวน หนึ่งร้อยสาม อำเภอ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า ตำบล แปดพันสามสิบหก หมู่บ้าน แปด องค์การบริหารส่วนจังหวัด สี่ร้อยหกสิบ องค์การบริหารส่วนตำบล และ สามร้อยสามสิบสี่ เทศบาล มีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จำนวน สี่สิบห้า องค์กร ส่วนข้อมูลด้านประชากร มีจำนวนทั้งสิ้น ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสาม คน จำแนกเป็นชายจำนวน สองล้านแปดแสนหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง คน และหญิงจำนวน สองล้านเก้าแสนแปดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน และสามารถจำแนกตามกลุ่มเป้าหมาย และผู้ประสบปัญหาทางสังคมออกได้ดังนี้ หนึ่ง ผู้สูงอายุ แปดแสนแปดห หมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน ที่ประสบปัญหา สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบห้า คน คิดเป็น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สอง เด็กและเยาวชน หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน ที่ประสบปัญหา เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คน คิดเป็น ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม คนพิการ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ที่ประสบปัญหา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน คิดเป็น เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่ สตรี สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คน ที่ประสบปัญหา สามหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบสาม คน คิดเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้า ครอบครัว สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบสี่ ครอบครัว ที่ประสบปัญหา สองหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบสาม ครอบครัว คิดเป็น หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ ในพื้นที่รับผิดชอบทั้ง แปด จังหวัด ยังมีประชากรที่เป็นชุมชนบนพื้นที่สูง ประกอบด้วยชนเผ่าปกาเกยอ หรือกะเหรี่ยง มลาบรี หรือตองเหลือง ลีซอ หรือลีซู มง หรือแมว มูเซอร์ ทิน ขมุ ลัว เย้าหรือเมี่ยน อาคา หรืออีก้อ ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบเก้า คน แบ่งออกเป็นจังหวัดเชียงใหม่ สามแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด คน มีสัญชาติไทย สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน ไม่มี สามหมื่นสี่ร้อยหกสิบเก้า คน เชียงราย สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบหก คน มีสัญชาติ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบแปด คน ไม่มี สี่หมื่นเจ็ดพันห้าสิบสี่ คน ลำพูน สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คน มีสัญชาติ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ คน ไม่มี ยี่สิบหก คน ลำปาง หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบ คน มีสัญชาติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบสอง คน ไม่มี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสี่ คน พะเยา สามหมื่นหกร้อยห้าสิบห้า คน มีสัญชาติ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คน ไม่มี สามพันสองร้อยสามสิบแปด คน แพร่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยหก คน มีสัญชาติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คน ไม่มี หกสิบเก้า คน น่าน เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คน มีสัญชาติ เก้าหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบหก คน ไม่มี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน และจังหวัดแม่ฮ่องสอน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบหก คน มีสัญชาติ แปดหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ไม่มี สี่พันเจ็ดสิบสอง คน และในพื้นที่รับผิดชอบยังมีหน่วยงานองค์กรภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐเอกชนประกอบด้วย มีองค์กรสาธารณประโยชน์ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด องค์กร องค์กรสวัสดิการชุมชน เจ็ดร้อย องค์กร องค์กรคนพิการ หนึ่งร้อยหกสิบแปด องค์กร องค์กรผู้สูงอายุ สี่พันเก้าร้อยสามสิบแปด องค์กร องค์กรสตรี สองร้อยเก้าสิบสาม องค์กร ศูนย์พัฒนาครอบครัว เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า องค์กร สภาเด็กและเยาวชน สองพันเก้าร้อยเก้า คน และอาสาสมัคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คน จากการทำงานที่ผ่านมา สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ สิบ ได้ดำเนินงานในหลายๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็น งานวิจัยและพัฒนามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตามนโยบาย แปด ห้า สิบเอ็ด ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน การเสริมสร้างความเข้มแข็งของครอบครัว ชุมชน เครือข่าย การพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการและผู้สูงอายุ การเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งผลการทำวิจัยทำให้เกิดการพัฒนาองค์กร องค์ความรู้ พัฒนาเครือข่าย เพื่อใช้วางแผนกำหนดนโยบายแนวทางการดำเนินงานพัฒนาสังคม ให้เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ต่อไป ส่งเสริมและสนับสนุนงานด้านวิชาการ องค์ความรู้ ข้อมูลสารสนเทศ ให้คำปรึกษาแนะนำแก่หน่วยงานบริการทุกกลุ่มเป้าหมาย ในพื้นที่ให้บริการในความรับผิดชอบของกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การดำเนินงานโครงการ ที พี เอส โอ โพล
ไม่แน่ใจว่าการก่อการ
ที่ได้สะท้อนสถานการณ์ทางสังคม
ว่าจะไม่เป็นการสนับสนุนค่ะนี้ร้อยละเก้าสิบเอ็ดจุดสามสอง
นำออกเผยแพร่และนำข้อมูลไปใช้ จนเป็นที่ยอมรับอย่างในปัจจุบันนี้
ระบุแนวทางช่วยเหลือ ห้า แนวทาง คือ หนึ่ง ส่งตัวเด็กหรือประสานงาน
การผลิตสื่อมัลติมีเดีย โดยนำผลงานทางวิชาการ งานวิจัย องค์ความรู้ต่างๆ มาผลิตสื่อเผยแพร่ทางโลกโซเชียล ก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างกว้างขวางทางสังคม ทำให้ปัจจุบันนี้ เว็บไซต์ tpso10 ดอท โอ อาร์ จี มีคนเข้ามาใช้บริการ โดยเฉพาะช่องทางการนำเสนอสื่อวีดิทัศน์จำนวนมากกว่า หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น กว่าเพกวิว กิจกรรมข่วงผญาล้านนาไทย หรือศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสังคมและการจัดสวัสดิการสังคม เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะพัฒนาศักยภาพกลุ่มเป้าหมาย โดยศูนย์ดังกล่าวตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สาธิตถ่ายทอดความรู้ ด้านการพัฒนาสังคมและการจัดสวัสดิการสังคม และเพื่อเป็นหน่วยเคลื่อนที่ทางวิชาการ ด้านการพัฒนาสังคมและการจัดสวัสดิการสังคม สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ สิบ ได้มุ่งเน้นการทำงานด้านการพัฒนาสังคมในรูปแบบของการบูรณาการ การทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายการพัฒนาสังคม มุ่งพัฒนางานด้านวิชาการ เป็นศูนย์กลางข้อมูลและศูนย์เรียนรู้แบบองค์รวม ประสานเชื่อมโยงความร่วมมือในระดับกลุ่มจังหวัด ปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อันจะเป็นที่มั่นใจได้ว่าสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ สิบ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นองค์กรที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประชาชน ในการพัฒนาสู่สังคมคุณภาพ บนพื้นฐานความรับผิดชอบร่วมกัน อันนำไปสู่สังคมที่มีความสุขอย่างยั่งยืนที่แท้จริง